สวัสดีครับ วันนี้พวกเราทีมถ่อยทำจะมาทำคลิปทดสอบป๊อปกีตาร์ซึ่งจากโพสต์ เมื่อไม่นานมานี้ของป๊อปที่ป๊อปได้ทำการทดสอบสังคมเรื่องการทายเสียงเอฟเฟกต์กีตาร์ว่า อันนี้คือเสียงเอฟเฟกต์ก้อนไหนอะไรยังไง ซึ่งสำหรับผมมันไม่แฟร์กับคนที่มาเห็นโพสต์นั้น คือถ้าเกิดเป็นเด็ก ตาดำๆที่แบบว่าอยากเล่นดนตรีแบบเป็นแบบพี่ป๊อปอะไรเงี้ยแล้วเขามาเห็นโพสต์เนี้ย แล้วเขาดูแล้วเขาทายไม่ได้เขาไม่รู้เพราะว่าไม่มี choice เลยคือเอฟเฟกต์บนโลกเนี่ยมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นล้านก้อนอ่ะ คือมันจะไปรู้ได้ยังไงในเมื่อไม่มีคำใบ้เลยเด็กคนนั้นเขาอาจจะอยาก เลิกเล่นดนตรีไปเลย แล้วไปเป็นทหารเพื่อจะไปเป็นนายก คือมันเป็นเรื่องน่ากลัวสำหรับผมคือ เพื่อความแฟร์ผมก็เลยต้องการจะมาทดสอบป๊อป ว่าสิ่งที่ ป๊อป ทดสอบสังคมอย่างนี้ ตัวป๊อปเอง ทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ขอบคุณครับ
อ่ะ อ่ะแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ
เหี้ยมึงแม่งพี่ดอยเหมือนกันเนี่ย
<laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงที่ห้องคุณป๊อปกีตาร์นะครับ
อ่า
จากที่เมื่อกี้เดินทางมาใช้เวลาประมาณ นิดหน่อยเล็กน้อยเพราะบ้านอยู่ใกล้กัน เดี๋ยวจะมาดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรให้คุณป๊อปอธิบายแล้วกันนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆก่อนคือเมื่อสองวันสามวันที่แล้วเนี่ยผมได้ทำคลิปคือจริงๆทำเล่นๆแหละทำคลิปเป็นการเล่นกีตาร์ของตัวเองแล้วก็ แต่ในคลิปเนี่ยก็จะเห็นแต่ว่าผมมาเล่นกีตาร์ใช่ไหมแล้วก็ ผมก็ลงไปใน Facebook แล้วก็ถามเพื่อนๆว่า ไอเสียงที่เล่นออกมาเนี่ยมันให้เพื่อนๆทายว่ามันคือเอฟเฟกต์อะไรมันคือแบบเอฟเฟกต์นู่นนั่นนี่ก็ทำเล่นๆแหละแต่คือโปรดิวเซอร์ผมเนี่ยเขาก็เกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ผมทำมาผมไม่มี choice ไม่มี choice ให้คนอื่นเลือกเลยว่าแบบ
เออ อ่า ยากไปหรือเปล่าเงี้ยเหรอ
เออแม่งดูยากไปหรือเปล่าทั้งที่กูทำเล่นๆแหละแต่โปรดิวเซอร์เขาคิดจริงจัง
<laughs> อ่า
เขาก็เลยเขาก็เลยเขาก็เลยบอกว่ามันไม่แฟร์นะต่อมนุษย์โลกมันบอกว่าอะไรเดี๋ยวเด็กที่เขามาดูเนี่ย
เขาประมาณว่าไม่แฟร์ไม่แฟร์ อ่า
อาจจะแบบเลิกเล่นกันไปเลยก็ได้ไอ้เหี้ย
เออ แบบว่าเฮ้ยมันเยอะจัดอะไรอย่างงี้แบบคิดไม่ออก
ไม่ ทำไมมันดูแบบว่ากูเนี่ยเป็นภัยสังคมเลยขนาดนั้น
<laughs>
ก็เลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมานะฮะไอเดียของคลิปนี้ก็คือ ทำขึ้นมาเพื่อทดสอบตัวผมเองนี่แหละก็คือจะมีเอฟเฟกต์อยู่ตรงนี้นะนะฮะเดี๋ยวให้ป๊อปเนี่ยป๊อปเป็นคนกดเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ก็จะมีอยู่ห้าหกตัว
อ่าโอเคโอเค อืม
กดปุ๊บผมเล่นกีตาร์ใช่ไหมผมก็จะได้ยินเสียงให้ผมทายว่าไอเอฟเฟกต์เนี่ยแม่งคือเสียงอะไร
อ่า
อ่าโดยที่ผมมองไม่เห็นว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมันอยู่ตรงคือเราอยู่คนละที่กับเอฟเฟกต์อ่ะ
อืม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 
เออ มาลองดูกันว่าผมเนี่ยจะสามารถที่จะ ทายถูก
อืมก็ประมาณว่า
ไหม มากน้อยแค่ไหน
คือประมาณว่าที่คุณแบบว่าทายให้คนอื่นทายว่าเอฟเฟกต์อะไรเนี่ย
อ่า
ดูซิว่าเอฟเฟกต์ที่คุณมีเนี่ยเออตัวเองเนี่ย
ตัวเองอ่ะ จะทายถูกไหม
จะทายถูกไหมโอเค
เออ เออเนี่ยอันนี้คืออันนี้คือ point ของโปรดิวเซอร์เขา
โอเคโอเค
เพื่อเพื่อน้องคนนั้น ที่มาดูคลิปนั้นแล้วจะเลิกเล่นกีตาร์แบบเลิกเล่นดนตรีไปเลย
จะหมดไฟ
จะกลับมาเล่นกีตาร์ใหม่ใช่
จะกลับมาเล่นกีตาร์ใหม่เพราะว่า
ใครก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยก็พูดไปเรื่อย
ก็นั่นน่ะสิ
เออ
อาจจะมีหลายคนไหม
ไม่ไม่มีหรอกไอ้เหี้ยมึง
ไม่มีเออ อ่ะงั้นเดี๋ยวก็ไปดูกันเลยแล้วกันนะครับมา
ไม่มีใครเป็นกันนั่นแหละ ผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
จำได้
ไม่แน่ใจ จริงเฮ้ยแต่ผมว่าผมจำได้ผมว่าผมผมว่าผมจำได้
เป็นเหยียบอยู่ทุกวันน่ะ
มัน มีแค่เนี้ยมันเล็กน้อยว่ะเอาจริงผมว่า
อ่าสบายสบาย
ไม่แล้วนี่นี่นี่ของตัวเองด้วยนะ
ผมได้ ใช่
เออแล้วมี choice ด้วยแล้วคิดคิดว่ากับที่มึงทดสอบสังคมไปคิดว่าตัวเองจะทำรอดไหม
โอ้ยผมว่าได้แน่นอน
ได้แน่นอน
<laughs> มาเหยียบมาเลย
โอเคครับผม
ไอ้สัตว์เอ้ยกูไม่มั่นใจอ่ะ
อะไรวะก้อนแรกเองนะเว้ย
เอาจริงไหมมัน มันมัน
เอาเกณฑ์ขึ้นไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอ่ะมึงบิดเกณฑ์ให้สุดเลยมิอันนี้ขอตัวช่วย ไอสัตว์เอาเกณฑ์ไม่ได้วอลลุ่ม
อ่าพอดีมือไปโดน
เดาว่าเป็นก้อนสีเงินน่ะ ถูกป่ะ
ผิดครับ
ก้อนสีดำเหรอ
ก่อน อ่ะต้องเฉลยไหมอ่ะ
ไม่ต้องก็ได้อ่ะ
อ่าโอเคผิดแล้วนะหนึ่ง
ไอ้เหี้ยผิดแต่ก้อนแรกเลยเหรอวะ
โอเค
แสดงว่าแม่งคือก้อนคันบล็อกสีแดงที่ไม่ได้โมแน่เลย
อ่ะ <laughs>
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
โอ้โหเหี้ยผิดหนักเลยอ่ะ โอ้โหเหี้ยความมั่นใจกูหมดเลย
มา ก็ต่อไป
อ่ะ อ่ะ
ไปพร้อมนะกดแล้วนะ
เออ กดแล้วเหรอ
กดแล้ว
ทุบคิมเมอร์
ถูกต้องครับ
ก้อนสีดำ
เฮ้ย
แล้วเลย
ถูกต้องครับ กูว่ามันไม่ต่างอะไรกับเมื่อกี้นะกูยังฟังไม่ออกเลยเนี่ย เอาออกแล้วนะ
ไอสัตว์ก้อนนี้กูใช้ทุกวัน
เฮ้ยหูโคตรเอิดเลยอะ
เออ
อ่ะก็ต่อไป
แต่ก้อนแรกผิดติดสัตว์ เอายัง
นะเอาเลย
อุ้ยเหี้ยเดี๋ยวนะ เอ่อ คันบล็อกตัว ตัวโมอ่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ยเอ้ยอะไร
ให้ทายอีกทีนึงอะ
โห ตัวสีเงินเหรอ
ใช่
ไอ้เหี้ยดีขนาดนี้เลยเหรอวะ
เฮ้ย เออ
เออเออเออ
เอาเกณฑ์เอาเกณฑ์เพิ่มไหม
อะไรนะ
เอาเกณฑ์เพิ่มไหม
เอาวอลลุ่มเพิ่มหน่อยสัตว์เบาเกิน เอาเกณฑ์เพิ่มหน่อยเหรอ คันบล็อกอะแต่ไม่รู้ตัวไหน
เฮ้ยคุณต้องเลือกแล้ว
เฮีย ตัวที่ไม่โมแล้วกันนะ
ถูกต้องครับ
เย็ดเข้ไงเป็นไงเป็นไง
แล้วคราวนี้มึงก็รู้แล้วใช่ไหมว่าก้อนแรกอ่ะคือก้อนอะไร อ่ะกูกดก้อนแรกให้ใหม่
เอากดมา อ๋อมันคือคันบล็อกโมเหรอ
ใช่
อ๋อแสดงว่าเกณฑ์ เออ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  เฮ้ยสรุปกูถูกหมดถูกป่ะ
หมดปะวะ
ยกเว้นก้อนแรก
ใช่
หมดปะวะ
ใช่ เอา อันนี้มึงยังไม่ได้ปรับอะไรเลยใช่ไหม
ก็
กดอย่างเดียว
ใช่ปรับตามที่เขาบอกก็คือว่าบางทีเขาขอ gain ก็หมุนให้นิดนึงหรือขอ volume ก็หมุนให้นิดนึงเปลี่ยนโทนเหรอ
เออเปลี่ยนโทนอะไรเงี้ยล่ะ
อ่า
อ่านะ
เอาใหม่แล้ว
เฮ้ยจะทดสอบกูอะไรขนาดนั้น กูได้อยู่แล้ว
เดี๋ยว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 งั้นขอหมุนขอหมุนทุกอันให้จบก่อน อ่ะโอเครื้อไปแล้ว นะก็คือเลเวลนี้จะยากกว่าเลเวลที่แล้ว นะฮะลองดูมาพร้อมก้อนแรก
อ่ะ กดแล้วเหรอ
กดแล้ว
Tube Screamer
เฮ้ย
แล้วนึง
ไอ้ก้อน ก้อนนี้มันมันแน่นแม่นจังวะ
ทุกคิมเมอร์เหรอ
เออ นี่ก้อนนี้มันชัดเจนมากเลยเนี่ย อ่าก้อนต่อไป
กูมันแตกน้อยสุดแล้วในในนั้น <laughs> อันนี้ก้อนต่อไปแล้วเหรอ
ก้อนต่อไปแล้วครับ
ตัวสีดำ
ผิดครับ
มีเวลามีเวลาต่อไหม
อ่า ผมไม่รู้อ่ะอ่า ถ้าไม่ตัวสีถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ตัวสีดำก็ตัวสีเงินเหรอวะ
ผิด
เฮ้ยเฮีย คันบล็อก ไม่โม
อ่า ฮะ
คันบล็อกตัวที่ไม่โม
โอเคถูก
อ่า
ของเดิมมันจะตั้งโทนประมาณนี้ อ่า แล้วเอาโทนลงมาเมื่อกี้ อ่ะตัวต่อไป
เป็น จริงเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีนะคันบล็อกเนี่ยเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีมากเลย
อ่ะตัวต่อไปพร้อมนะครับ
เออ
ไปแล้ว
เริ่มรู้สึกว่าเวลามันหมุนแล้วมันยากว่ะตอนนี้ อ่ะ ตัวดำตัวดำ
ผิด
ไอ้เหี้ยจริงเหรอ
เออ เฮ้ยถูกหนึ่งผิดสองแล้วว่ะ
โอ้หนึ่งปิดสองแล้ว
งั้นตัวคันบล็อกที่โมอะ
โอ้โหผิดอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ยก็เหลือตัวสีเงินแล้วล่ะถ้างั้น
เออ
ไอ้เหี้ยดีขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยสองรอบแล้วเนี่ยที่มันบอกว่าตัวนี้ดี
ไอ้เหี้ย
อ่าโอเค
ไม่รอบเนี้ยรอบรอบนี้กูถูกแค่ครูคิมเมอร์อย่างเดียวเลยอะ
ตัว
เออ
เอออ่าต่อไป
ตัวสีดำมา
ป๊อปผิดอีกแล้วว่ะ
จริงเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยแสดงว่าเป็นคันบล็อกโมแน่เลยตัวเนี้ย
ใช่
เหี้ย
ไอตัวโมอะไรนี่ไม่ได้ปรับเลยนะ
ไอ้เหี้ยแต่ตอน
หมายถึงว่าข้างๆอ่ะปุ่มข้าง
ทำไมตอนแรกมันชัดจังวะหรือตอนแรกที่มันหมุนไว้มันใกล้เคียงกับเสียงที่กูแบบเคยปรับไว้ไม่เอาไม่แก้ตัวไม่แก้ตัว
ๆอ่าต่อไปตัวสุดท้ายก็รู้แล้วแหละว่าคืออะไร
กูตัวสีอ่ะไหนมึงกดมาดิมึงมึงลองมึงลองหมุนมันมั่วๆเลยดิอ่ะ
อ่าแป๊บนึงนะ โอเค
เชื่อป่ะไอ้เหี้ย อันนี้กูก็จำไม่ได้
เออ
พอหมุนมั่วๆแล้วกูก็จำไม่ได้ว่ะ
เออ
เหี้ยใครไปจำได้วะ
แล้วแต่ซาว ซาวแบบ Guns N' Roses เลยป่ะอย่างเงี้ย
อะไรนะ
Guns N' Roses ป่ะ
ไหนเนี่ยเหรอ
เฮ้ยนี่ นี่ใบเหรอ
เยอะเลยเยอะ
ไอสัตว์โดนลิขสิทธิ์เหี้ย
เออ ปิดปิดหน่อยปิดหน่อย
จำได้ไหมเนี่ยจำได้ไหมเนี่ย
อันนี้เหรอ
เออ
อันนี้มาอีกแล้วเหรอ
ไม่ก็สุดก็สุดท้ายไง
ก็สุดท้ายไง
ยังไม่ได้ทายเลย
ไม่ไม่ไม่ได้ว่ะอันนี้ก็สุดท้ายก็ตัวสีดำไง
เออใช่
ไอ้ที่ไม่เหมือนเลยว่ะ
ยังเหมือนเลย
อันนี้เปิดโทนสุดไง
อ๋อ
อ่าโอเค
โอ้ยรอบสองตายว่ะไม่ได้ว่ะไม่ได้ไม่ได้
รอบสองถูกหนึ่งผิดสี่
โหรอบแรกถูกสี่ผิดหนึ่ง
เออ ไอ้แต่รอบสองอ่าก้อนสุดท้ายก็ถือว่าผิดแล้วกันนะเพราะว่า เอ้ยแต่มันก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าก้อนสุดท้ายมันคืออะไร
ใช่ใช่แต่แต่แต่คือถ้าไม่บอกกูอ่ะ ถ้าไม่บอกเลยอ่ะ ถ้าไม่บอกเลยกูก็ไม่กูก็ไม่รู้อยู่ดีว่ะ
อืมครับ หลังจากที่เราได้ <laughs> หลังจากที่เราได้ลองกันเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้
อ่า
ผมว่าทุกคนได้รู้แล้วแหละว่า
อืม
มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกของ
โอ้ พอรอบแรกกับผมคิดว่าแบบถล่มทลายอยู่
สักหน่อย หมายถึงว่าถูกถล่มทลาย
ใช่ รอบสองก็ทลายถล่มเลยเหี้ย เหี้ยอาย ขายขี้หน้าจริง แต่มันก็เป็น
เออ อืม
ใครไปรู้วะใช่ป่ะมันก็
อืม ในหนึ่งก้อนเนี่ยมันปรับได้เยอะถูกไหม
ใช่โทนมันก็มีหลายโทนพูดแก้พูด
อืมแตกน้อยแตกมาก
พูดเหมือนแก้ตัว
<laughs> ก็แก้ตัวแหละ
เออ
เอ่อแตกน้อยแตกมากแต่ character ที่ชัดๆของแต่ละตัวมันก็มี
อืมใช่
เอ่อแต่ว่า
อย่าง Tube Screamer เนี่ยผมไม่พลาดเลยเอาจริงอ่ะใครที่นักดนตรีอ่ะที่มือกีตาร์นะครับใครที่เคยใช้
บางที
Tube Screamer ก็ไอ ที เอ็น ไน เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่าโทนมันก็จะเป็นแบบนี้แหละมัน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 หมุนไปยังไงมันก็จะเปลี่ยนไม่มากอ่ะ
อืม อืม
แต่ก้อนอื่นอ่ะเปลี่ยนมากกูจำไม่ได้
<laughs>
มีใครทายถูกไหมที่มึงลงไป
มี
มีเหรอ
มีมีมีอันแรกแต่อันสองยังไม่เขายังไม่ทายกัน
อ๋อ
เออคือจริงๆแล้วอ่ะมันไอไอไอที่ลงไปมันทายยากอยู่แล้วมันเป็นมันเป็นมันเป็น
เออ
multi effect
อืมเสียง
มันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นเอฟเฟกต์ก้อนมันในก้อนยังทาย
เสียงมันชัดกว่า
ยังทาย ก้อนมันชัดกว่าเออแต่อันนั้นอันนั้นมันเป็นเหมือนเสียงผสมมาแล้วเสียง
อ่า
ไม่รู้สิคนอื่นอาจจะทายถูกมั้งกูทายไม่ถูกหรอก <laughs> ไม่ก็พอสนุกสนานจริงๆก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่แบบ
ใช่ครับ อืม
จริงต้องขอบคุณโปรดิวเซอร์เขาเห็นเล็งเห็นคอนเทนต์นี้นะ
อ่า ครับผม
ก็มาทำกันก็หนุกหนุกหนุกหนานดี
ใช่ก็สำหรับนักดนตรีเวลาว่างๆเมื่อก็เปิดเข้ามาดูขำๆกันไป
จริงๆอ่ะเพื่อนๆอ่ะ ไปเปิดดูต้นคลิปอ่ะ
อืม
แล้วก็ยังไม่ต้องรอเฉลยก็ทายไปพร้อมกันก็ได้นะ
อืม
ว่าแบบมันก้อนไหนอะไร
อืมอืม อืม
เสียงอาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ลองลองทายคือไม่ได้อย่าอย่าไปคิดซีเรียส
ใช่ ส่วนเรื่องราคาของแต่ละก้อนนี่ก็หลังไมค์มาเผื่อเขาจะ ขาย ขายไหม
เฮ้ยแต่ก้อนนี้นี่นี่ไอ insert มาตรงตรงนี้หน่อยดิ
ขายของแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ได้ขายของ
เดี๋ยว
อันเนี้ยอันเนี้ยครับไอไอไอก้อนเนี้ย ถ้าไปดูในคลิปอ่ะก็จะจะจะบอกว่าที่กูบอกว่าเฮ้ยใช่เหรอวะทำไมมันดีจังใช่ไหม
อ่า
คือก้อนเนี้ยไอ้ก้อนสีเงินเนี่ยรุ่นน้องเนี่ยทำมาให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเขายังไม่ได้มีชื่อชื่อแบรนด์ของไทยทำมาให้
อืม เป็นของคนไทยเหรอ เหรอ
ใช่ทำมาให้ทำมาให้ลอง ก็เขาก็ให้มาเลยก็คือยังไม่ได้มีชื่อแบรนด์เป็น
เออ
เป็นแบบว่าเขายังไม่ได้จริงจังเป็นทำออกมาขายขนาดนั้นน่ะแต่ถ้าใครอยากได้เนี่ยหลังไมค์มาเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวติดเอาส่งคอนเอ่อ contact ให้
อ่า เออเฮ้ยสปอนเซอร์เข้าอย่างไวเลยเว้ย
อืม เออใช่ เข้าตั้งแต่ยังไม่มีคลิปเนี่ยสปอนเซอร์เออ
เออ <laughs> เจ๋ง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 
โอเค อ่ะ ก็ตามนั้นวันนี้ก็คลิปนี้ก็น่าจะได้คือได้ได้สนุกด้วยแล้วก็ได้มีประโยชน์แล้วก็ได้มีรอยยิ้มกันพอสมควรนะฮะก็ขอบคุณฝากติดตามช่องเราด้วยจริงๆมีหลายคลิปนะ
ครับผม
ลองย้อนกลับไปดู มีคลิปเราก็ทำแบบ หลายอย่างอะ
ทำหลายอย่าง
สาระเยอะๆเลยก็มี
ใช่ไม่มีสาระก็
มีก็มี
ก็มีเหมือนกัน
อ่าก็ได้ก็ได้ก็ลองดู ฝากติดตามกันด้วยฝาก
ครับผม
กดไลค์กดแชร์ Subscribe
โอเคครับไปแล้วนะครับไปเลยไหม
ได้เลย
นะครับสวัสดีครับ สวัสดีแล้วกูลุกไปแล้วกูลุกไปแล้วมึงจะถ่ายทำไม